ธรรมใดจะหลวงตาสุปฏิสสันติสอัญชลีอธิวรากยาตถะสันติตะสัพพะ
นัง
ภาติตะเมเสตุสัพพังอนิตังสีลังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพปาปกัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานะสาสนันติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาความตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อประดับสติปัญญาบารมีเพิ่มบุญกุศลบุญญาราศีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลาสืบไป วันนี้เป็นวันธรรมสวนะวันแห่งการฟังธรรมรักษาศีลอุโบสถ เพื่อที่จะชำระจิตใจให้ใสสะอาดปราศจากกิเลสอันเป็นมลทินแห่งใจ วันนี้นอกจากจะเป็นวันพระใหญ่คือเป็นวันพระขึ้น15ค่ำเดือน3พระสงฆ์จะต้องลงอุโบสถสวดปาฏิโมกข์แล้ว ยังเป็นวันสำคัญวันหนึ่งทางพุทธศาสนาของเรา วันนั้นก็คือวันมาฆบูชา ฉะนั้นอาตมาจึงอยากจะนำเอาเรื่องราวมุมมองอันเกี่ยวกับวันมาฆบูชา โดยเฉพาะจาตุรงคสันนิบาตมาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกัน เพราะเราได้ศึกษากันมาและฟังกันมาบ่อยๆว่า หลังจากที่พระสาวกรุ่นแรก ได้แยกย้ายกันไปประกาศพระศาสนาแล้วเป็นเวลาถึง3 เดือน พอถึงวันเพ็ญเดือน3ท่านเหล่านั้นก็ได้กลับมาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งณ วัดพระเวฬุวันเมืองราชคฤห์ อันเป็นที่ประทับของพระศาสดา ในวงการการศาสนาถือว่าการประชุมในครั้งนั้นเป็นมหาสันนิบาต คือการประชุมครั้งใหญ่ และสำคัญยิ่งกว่าการประชุมครั้งใดๆตลอดพุทธกาลนั้น การประชุมครั้งนั้น มีความสำคัญอย่างไร คำตอบก็คือว่า เป็นการประชุมพร้อมด้วยองค์สี่ คือ 1 วันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนมาฆะ หรือวันเพ็ญเดือน3 2 ภิกษุที่มาประชุมกันในวันนั้น ล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุ 3. พระเหล่านั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด และ 4. พระเหล่านั้นมาประชุมกันเองโดยที่ไม่ได้มีการนัดหมายกันมาก่อน เมื่อพระศาสดาทรงเห็นว่าที่ประชุมพร้อมด้วยองค์สี่ดังนี้แล้ว จึงได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมนั้น ปัญหาที่น่าคิดอยู่ที่เกี่ยวกับการประชุม ดูในองค์ทั้งสี่แล้ว บางองค์ไม่น่าจะมีความไม่น่าจะทำให้การประชุมมีความสำคัญอะไรเลย อย่างองค์ที่หนึ่งคือพระจันทร์วันเพ็ญ เรื่องพระจันทร์วันเพ็ญมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มีอยู่ทุกๆเดือนตลอด12 เดือนของแต่ละปี ไม่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนาแต่อย่างใด ใครจะประชุมกันหรือไม่ประชุมกัน พระจันทร์วันเพ็ญก็มีอยู่ทุกเดือน แล้วจะไปนับเอาเป็นความสำคัญของการประชุมเพื่ออะไร ถ้าสมมติว่าพระสงฆ์เกิดมาพร้อมกันในวันอื่นจะประชุมกันได้ไหม ทีนี้เรามาวิเคราะห์ในปัญหาเหล่านี้ดู ถูกแล้วพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ได้มาทำให้พระโอวาทเพิ่มความสำคัญขึ้นหรือลดความสำคัญลงแต่ประการใด ไม่ว่าจะข้างขึ้นหรือข้างแรม พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ได้ทั้งนั้น และพระโอวาทนั้นก็มีค่าเท่ากัน แต่มันมีเรื่องสำคัญอยู่อันหนึ่งที่เกี่ยวกับวันเดือนปีที่ไม่สามารถจะละทิ้งไปได้ คือในการวางระเบียบพระวินัย เช่นการกำหนดวันลงอุโบสถ วันเข้าพรรษา วันปวารณาออกพรรษาเป็นต้น สำหรับพระพุทธเจ้าของเราก็ทรงมีความจำเป็นที่จะต้องวางระเบียบแบบแผนในเรื่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไปปรากฏในพระพุทธดำรัสตรัสตอบแก่พระอานนท์เมื่อคราวประทับอยู่ที่มหาวิหารวัดเชตวันเมืองสาวัตถี หลังจากการประชุมมหาสันนิบาตผ่านไปแล้วเป็นเวลานาน คือเนื่องจากได้มีบทบัญญัติในศาสนาว่าให้พระสงฆ์ประชุมกันฟังปาติโมกข์ที่ว่าลงอุโบสถทุกครึ่งเดือน ทำให้พระอานนท์เกิดความสงสัยว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตได้ทรงบัญญัติเรื่องนี้ต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไร จึงได้เข้าไปทูลถามพระพุทธองค์ และพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสตอบแก่พระอานนท์ว่า ระยะเวลาลงอุโบสถเท่านั้นที่ต่างกัน แต่พระปาติโมกข์เหมือนกัน พระปาติโมกข์ที่นี้ก็คือโอวาทปาติโมกข์ ไม่ใช่ปาติโมกข์ที่เป็นข้อวินัยสงฆ์ที่พระสวดในปัจจุบัน ในสมัยแรกการลงอุโบสถของพระก็คือการลงอุโบสถเพื่อฟังโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งแสดงโดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระองค์ทรงอธิบายให้พระอานนท์ฟังว่า ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขี และพระพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภู 6 ปีจึงจะลงอุโบสถเสียครั้งหนึ่ง ในการของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะ กับพระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ 1 ปีจึงจะลงอุโบสถครั้งหนึ่ง ในการของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ 6 เดือนลงอุโบสถเสียครั้งหนึ่ง และมาถึงการของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมของเรา 15 วันลงอุโบสถครั้งหนึ่ง ท่านโบราณอาจารย์ทั้งหลายจึงได้กล่าวไว้ว่า เหตุที่ระยะเวลาการลงอุโบสถในศาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์มีความแตกต่างกัน ก็เพราะคนเราในยุคต่างๆมีความทรงจำไม่เท่ากัน พูดง่ายๆก็คือมีสติมั่นคงไม่เท่ากัน ตามตัวเลขที่กล่าวมานี้ชี้ให้เห็นว่า คนในสมัยโน้นสติความจำดีกว่าคนสมัยนี้มาก ฟังปาฏิโมกข์เพียงครั้งเดียวก็เตือนใจไปได้นานถึง6 ปี แต่แล้วสติความทรงจำก็ค่อยเสื่อมลงมาเสื่อมลงมา ระยะเวลาที่จะต้องเตือนกันก็กระชับเข้า จนมาถึงการศาสนาของพระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบัน ต้องลงฟังปาฏิโมกข์ทุก 15 วัน หรือครึ่งเดือนต่อครั้ง เมื่อข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ และพุทธประเพณีการของพระพุทธเจ้าแต่ละยุคแต่สมัยมีอยู่อย่างนี้ พระบรมศาสดาของเราจึงต้องวางระเบียบในการลงอุโบสถทุกกึ่งเดือน ทีนี้กึ่งเดือนที่ว่านั้นควรจะเป็นวันไหน จะเป็นวันเพ็ญหรือวันดับ หรือจะเอากี่ค่ำดี ความจริงจะกำหนดเอาวันไหนก็ได้ แต่ถ้าลองนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาแล้ว จะสังเกตเห็นได้ว่า พระพุทธเจ้าก็ประสูติในวันเพ็ญ เสด็จออกผนวดก็วันเพ็ญ ตรัสรู้ธรรมก็วันเพ็ญ ทรงแสดงพระธรรมจักรก็วันเพ็ญ เลยนึกไปถึงเรื่องอื่นเกี่ยวกับทางศาสนา ก็จะพบว่ากำหนดเขตวันเข้าพรรษาก็วันเพ็ญ วันปวารณาออกพรรษาก็วันเพ็ญ กำหนดสิ้นสุดเขตกฐินก็วันเพ็ญ ปรงพระชนมายุสังขารก็วันเพ็ญ วันปรินิพพานก็วันเพ็ญ รวมความว่าวันเพ็ญทั้งนั้น การลงอุโบสถจะต้องมีทุกกึ่งเดือนจะเป็นวันอะไรได้ นอกจากจะเป็นวันเพ็ญ ยิ่งคนสมัยโบราณเขาถือวันเพ็ญเป็นวันต้นเดือนอยู่ด้วย ก็ยิ่งเหมาะสมกับการที่จะต้องบัญญัติเอาวันนั้นเป็นวันจุดเริ่มต้นแห่งการลงอุโบสถ เพราะฉะนั้นการที่พระสงฆ์มาพร้อมกันคับคั่งในวันเพ็ญนั้น จึงเป็นการสอดคล้องกับพุทธประเพณีเป็นผลดีในทางระเบียบศาสนา ซึ่งได้ถือปฏิบัติติดต่อกันมา การที่ท่านยกเอากรณีพระจันทร์วันเพ็ญขึ้นมาเป็นความสำคัญอย่างหนึ่งของวันจาตุรงคสันนิบาต ก็เนื่องจากความสำคัญเหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ใช่เพราะเดือนดาวหรือฤกษ์ยามอะไรเลย นักปราชญ์ทางศาสนาท่านได้กล่าวไว้ในตอนท้ายของตรงนี้ไว้ว่า การลงอุโบสถของพระสงฆ์นั้น ในตอนต้นพุทธกาลไม่ได้มีการสวดพระวินัยบัญญัติอย่างเช่นทุกวันนี้ บทสวดในการลงอุโบสถก็คือบทสวดโอวาทปาติโมกข์ และพระศาสดาได้ตรัสไว้ในวันจาตุรงคสันนิบาตนั่นเอง เรียกกันว่าฟังปาติโมกข์ และพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงต่อมา จนกระทั่งในระยะหลัง มีพระสงฆ์ทำความผิดมากขึ้น ข้อบัญญัติก็มากขึ้น จนพระพุทธองค์ไม่ทรงแสดงต่อ แล้วให้พระสงฆ์ได้นำโอวาทปาติโมกข์มาสวดต่อมา จนได้ระยะหนึ่ง มีพระวินัยบัญญัติเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนได้มีการนำเอาวินัยบัญญัติมาสวด แต่สวดเพียงรูปเดียว นอกนั้นให้นั่งฟัง แต่การสวดโอวาทปาติโมกข์ก็ยังคงมีอยู่ คือสวดต่อท้ายพระวินัยบัญญัติ แม้ทุกวันนี้ สำนักวัดใหญ่ต่างๆของเมืองไทย เช่นวัดทางฝั่งธนบุรีกรุงเทพมหานคร ก็ยังรักษาประเพณีนี้อยู่ สมัยอาตมาอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ก็สวดอยู่เช่นกัน อยู่ที่วัดนั้นบางทีพระศรีลังกาก็ขึ้นสวดปาติโมกข์ บางทีก็เป็นพระอินเดียขึ้นสวดปาติโมกข์ เพราะที่วัดนั้นมีพระต่างชาติมาปฏิบัติธรรมกันมาก แต่เวลาสวดผู้หนึ่งจะต้องเป็นผู้อาราธนา อีกรูปหนึ่งจะขึ้นสวด จะไม่ขึ้นสวดเพียงรูปเดียว ท่านบอกว่านี้เป็นธรรมเนียมมาแต่โบราณ พอสวดจบก็จะต่อด้วยบทสวดโอวาทปาติโมกข์ คือพระจะสวดพร้อมกันทุกรูป ตามที่กล่าวมานี้น่าจะเห็นได้ชัดว่า มหาสันนิบาตครั้งแรกที่วัดเวฬุวันนั้น เป็นการเริ่มต้นอุโบสถกรรม ในพระศาสนาของพระศาสดาของเรา วันเพ็ญนั้นจึงมีความสำคัญเกี่ยวกับการประชุมอยู่มาก รวมความว่ามหาสันนิบาตในครั้งนั้น เป็นการประชุมคาบเกี่ยวทั้งทางธรรมและทางวินัย พระจันทร์อาจจะไม่มีความสำคัญในทางปฏิบัติธรรม แต่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะทรงวางระเบียบวินัย เหตุนี้แหละท่านจึงได้ยกเอาพระจันทร์วันเพ็ญขึ้นมาเป็นองค์อันหนึ่งแห่งจาตุรงคสันนิบาต บางท่านอาจจะคิดว่าความสว่างแห่งดวงจันทร์ในราตรีนั้นอาจจะช่วยให้การประชุมของพระสงฆ์สะดวกขึ้น หรืออาจจะทำให้จิตใจของผู้ประชุมมีจิตใจที่เบิกบานขึ้นก็ได้ ตรงนี้ขออธิบายว่าการประชุมในวันนั้นมีขึ้นในเวลาบ่าย ไม่ใช่เวลากลางคืน ฉะนั้นพระจันทร์วันเพ็ญจึงไม่มีประโยชน์อะไรเลย องค์ที่สองที่ว่าพระที่มาประชุมกันในวันนั้นเป็นเอหิภิกขุล้วนๆ คือเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ทั้งนั้น ข้อนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัย เพราะในช่วงเวลานั้น พระที่บวชมีแต่บวชในสำนักของพระศาสดาทั้งนั้น พระองค์ยังไม่ทรงอนุญาตให้มีการบวชโดยวิธีอื่น ถึงข้อที่3แห่งมหาสันนิบาตนี้ที่ว่าพระเหล่านั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ ตรงนี้ก็ไม่มีความสงสัยอะไรเช่นกัน เดี๋ยวจะอธิบายไปพร้อมกับองค์ที่4เลย มาถึงองค์ที่4ที่ว่าพระเหล่านั้นมาพบกันเข้าโดยไม่ได้มีการนัดหมาย แล้วก็เลยประชุมกัน ถ้าดูการตามวิธีการการทำงานของคนสมัยใหม่ เราจะรู้สึกว่าการประชุมในครั้งนั้นเป็นเพียงการประชุมของคนกลุ่มหนึ่งที่บังเอิญมาเจอกันเข้า การประชุมแบบบังเอิญอย่างนี้คนเราไม่ถือว่าสำคัญ การประชุมที่สำคัญจะต้องมีการวางแผน มีการตระเตรียมวาระแห่งการประชุม และมีการนัดหมายกันเป็นเวลานานพอสมควร ผู้ที่เข้าประชุมก็ยังต้องเตรียมตัวให้พร้อม แต่เหตุนี้ไฉน พระพุทธองค์จึงทรงถือว่าการบังเอิญเป็นเรื่องความสำคัญใหญ่โต ถึงกับทรงแสดงเรื่องสำคัญในวันนั้น และพระโบราณอาจารย์ของไทยเราก็ได้วางระเบียบประเพณีนี้ให้มีการฉลองต่อมาทุกๆปี เกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้าเราศึกษาให้ดี ให้เข้าใจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เป็นเรื่องที่ถูกกำหนดไว้ในโองการประดิษฐานพระศาสนาของพระบรมศาสดาแล้ว จริงอยู่การนัดหมายเชื้อเชิญตามวิธีการของทางโลกนั้นไม่มี แต่เรื่องนี้เป็นพระประสงค์ของพระพุทธองค์ เพราะพระองค์ต้องทรงรักษาพุทธประเพณีในเรื่องโอวาทปาติโมกข์และกำหนดการลงอุโบสถตามที่อาตมาได้กล่าวไว้แล้วในครั้งก่อน เมื่อทรงมีพระประสงค์ที่จะให้พระสาวกมาประชุมกัน แล้วก็คงจะมีพระประสงค์ให้การประชุมในครั้งนั้น ได้เกิดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆ คือให้ชาวโลกได้เห็นว่าไม่มีการกะเกณฑ์หรือบังคับให้ใครๆมาประชุม แต่ทุกท่านมาด้วยแรงศรัทธาของตนเอง เมื่อมีพระประสงค์อย่างนี้ บรรดาพระสาวกที่เป็นพระอรหันต์ที่ได้เจโตปริยญาณก็ยังทราบด้วยจิตของตน และได้เดินทางมาประชุมด้วยความพร้อมเพรียงกัน จากสิ่งแวดล้อมทั้งหลายตามที่กล่าวมาทำให้สันนิษฐานได้ว่า พระอรหันต์ที่เข้าประชุมนั้น หมายเอาจำเพาะผู้ที่สามารถอย่างทราบพุทธประสงค์เท่านั้น คือพระอรหันต์บางองค์ก็สามารถตัดใจผู้อื่นได้ บางองค์ก็ไม่สามารถ เพราะการบำเพ็ญแล้วบรรลุอรหันต์นั้นมีความแตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือทำกิเลสอาสวะให้สิ้นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพระที่ไม่อย่างทราบพระสันนิบาตในครั้งนี้ด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ข้อแคลงใจสงสัยที่ว่าการประชุมครั้งนั้นเกิดขึ้นโดยบังเอิญจึงเป็นอันต้องตกไป เรากลับเห็นความสำคัญอันยิ่งใหญ่อีกว่าพระบรมศาสดาของพวกเราได้จัดให้การประชุมในครั้งนั้นวิเศษสุดจริงๆ เพราะทรงกลั่นกรองเอาแต่พระอรหันต์ที่มีญาณวิเศษจริงๆเข้ามาประชุม และการที่พระโบราณอาจารย์ท่านยกเอากรณีที่พระมาประชุมกันเองขึ้นเป็นองค์สำคัญอันหนึ่ง ก็เพื่อเน้นลงไปให้แน่ชัดว่า พระพุทธเจ้าไม่มีการบังคับหรือกะเกณฑ์ให้พระมาประชุม แต่ทุกท่านมาประชุมกันด้วยความเต็มใจ เมื่อก่อนอาตมาเองก็เกิดความสงสัยในเรื่องนี้เช่นกัน เมื่อเกิดความสงสัยก็ค้นคว้าหาหนังสือมาอ่านให้มากๆ เมื่อเห็นอะไรอะไรมากๆเข้า แล้วก็เห็นตามที่พระโบราณอาจารย์ท่านกล่าวและวิเคราะห์ไว้ โดยท่านได้กล่าวว่า องค์แห่งจาตุรงคสันนิบาตข้อนี้แหละที่เป็นจุดเด่นที่สุดแห่งองค์ทั้งสี่ และองค์นี้แหละที่ทำให้การประชุมในครั้งนั้นมีความสำคัญขั้นสุดยอด เพราะเมื่อพระพุทธองค์ทรงใช้วิธีแจ้งพระประสงค์ทางนี้อย่างนี้ก็เป็นอันได้พระที่มาประชุมเฉพาะที่เป็นยอดแห่งพระอรหันต์ที่ได้เจโตปริยญาณ คือท่านทราบวาระการประชุมทางจิต ส่วนท่านที่เป็นพระอรหันต์ที่ไม่ได้บรรลุคุณวิเศษในทางนี้ รวมไปถึงภิกษุที่เป็นปุถุชนก็ไม่ได้เข้ามาร่วมประชุมด้วย ส่วนเรื่องพระเหล่านั้นเป็นเอหิภิกขุ คือเป็นพระที่พระพุทธองค์ทรงบวชให้นั้น ไม่มีข้อสงสัยอะไร เพราะในระยะนั้นมีแต่บวชในสำนักของพระศาสดาเท่านั้น ยังไม่ได้ทรงอนุญาตให้บวชโดยวิธีอื่น วันนี้อาตมาได้นำเอาเรื่องราวแห่งจาตุรงคสันนิบาตอันเนื่องในวันมาฆบูชา มาเล่ามาแสดงให้ญาติโยมได้ฟังกัน ฟังในเชิงวิเคราะห์ ซึ่งจะแปลกไปจากเทศนาทั่วไป ว่าเพราะเหตุใดจึงเป็นอย่างนั้นจึงเป็นอย่างนี้ นำเอาเรื่องราวมาแสดงในลักษณะนี้บ้าง เราก็จะได้มุมมองใหม่ไปอีก มีเหตุมีผล แต่จะถูกหรือเป็นจริงหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะนักวิทยาศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ โบราณคดี เขาก็วิเคราะห์ในลักษณะนี้ เพราะไม่มีใครเกิดทันเหตุการณ์ และได้ประจักษ์ด้วยตาของตัวเองอย่างแน่นอน ทุกวันนี้เขาชอบให้แสดงอะไรที่ประกอบไปด้วยเหตุและผล ไม่ใช่อะไรอธิบายไม่ได้ ก็โยนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันไม่มีตัวตนไป ตรงนี้แหละที่พระพุทธองค์ไม่ทรงสนับสนุน ให้พระแสดงหรือประกาศศาสนาโดยอิทธิปาฏิหาริย์ ถึงแม้จะมีจริง ทำให้โยมเข้าใจและเชื่อได้มาก แต่มันก็ไม่ยั่งยืน เพราะเหตุนี้พระองค์จึงไม่ทรงสนับสนุนแบบอิทธิปาฏิหาริย์ ยังมีอีกหลายเรื่องมากมายเกี่ยวกับพุทธศาสนาที่จะนำมาแสดงในเชิงวิเคราะห์ ไว้โอกาสหน้าอาตมาจะนำมาแสดงให้ญาติโยมได้ฟังอีกทีหนึ่ง แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ขอความสุขความเจริญความงอกงามในธรรมจงเกิดมีแก่ญาติโยมทั้งหลาย เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนนโสยะถามณิโชติระโส ยะถา